i hope. ถึงพม่พี่น้องบ้านไก่สิบมีไก่เคียงเ้าเมืองสระสบู์และเมื่องอื่นๆที่มีจุดประสงค์อยากเกิดสวนใหม่ให้มากสวนใหม่ประลับและสวนใหม่พื้นพันลุ่มหลุกศูนย์รวมพันใหม่บุญจันทร์สามารถตอบโจทย์ทานได้มีทุกแบบให้ทานเลือกมีทัางแนวพันใหม่ที่กสันคุณภาพไว้คอยบริการทานพอม่คำปรึกษาวิธีปลูกวิธีการบรบัตรหักษาและไอคำปรึกษาทางด้าน การฝึกฝังทีนิประสบการมาหลายปีมีทั้งขายส่งและขายหน่อยบริการจงถึงท,งที่ภายในเมืองต่างแขวงและทส่งฟรีทั่วประเทศโดยบ่เสียค่าสนใจติดต่อ ที่ศูนย์ร่วมพันใหม่บุญจันทร์สถานที่ตั้งอยู่ลักสหกแคมเส้นทางเลขที่13ติดกับตลาดใหม่ลักสหกเมืองสนาสมุทรแขวงจำปาสักสนใจสอบถามที่หมายเ็กโทรศพัพท์0309695730หรือหมายเ็กโทรศพัพท์020 เก้าเจ ês, 36 6, 36 6, 36 6 <oh ็ดศูนย์หนึ่งแปดสามสองสองศูนย์รวมพันใหม่นางบุญจันทร์เท่านั้นที่ตอบโจทย์ท่านใดเดยพี่น้องสามเหล่าเมืองสวยงามสามเหล่าเมืองสวยงามตัวแพร่สงครามที่ภูผู้พันธทำมาลมพัดตลมไปเจ้าเองนั่งเป็นสัญญาณ่า อน,นพีนส่สามผลงานเสียงเพลงที่ไปฝากไปตอนทานผู้ฟังที่ทานผู้ฟังแนะนากันขมาบอกว่าจะเป็นทั้งสายหนังไม่แน่และกหับฟังผ่านเปลจสตานีของปุระพร้อมบอกว่าจะเป็นผลงานเสียงเพลงสาวไต่สำเนียงแม่เป็นผลงานเสียงเพลงของสาวปูวัสนาพี่น้องแลกกะน้ำตาสาวสวนยาแน่พี่น้องผลงานเสียงเพลงของอแลกกะผลงานเสียงเพลง ถ้าเขาแรงแต่งท้าไอ้วาซันฝากตอน,นี้แก่ทานผูฟังที่กําลังสู่เวียกสูงงานที่กําลังปฏิบัติหนะ้าที่เวียกงานในขนาดนี้สําหรับระายรานี้ของพบขอบใจผู้ให้การสนับสนุนไา่การของพวกข้าบ่ว่าจะเป็นปุยอินซีซ,ซีว่าภาพนําเดอ้อฝากน้าพี่น้องสําหรับทานผูฟังที่ว่าสนใจปุยอินซีซ,ซ,ซีว่าภาพพี่น้องเหมาะสมสําหรับทานผูฟังที่เห็ดการเกษตรบ่ว่าจะปลูกฟังเห็ดสวนมันบ่พี่น้องหรือว่า เฮ็ดไฮเห็ดไฮเห็ดนาพี่น้องเฮ็ดวัวสวนต่างๆอยากได้ปุ๋ยที่มีคุณภาพราคาเป็นกันเองก็สามารถโทรสอบถามเพิ่นได้เด้อที่หมายเลขศูนย์สองศูนย์สองแปดศูนย์ห้าเจ็ดแปดเก้าเด้อนัเลยนางพรเปลิพี่น้องเพิ่นเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวสำหรับท่านผู้ฟังที่สนใจก็โทรสอบถามเพิ่นได้พี่น้องเพิ่นเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่นครปักเซแต่เพียงผู้เดียวนอกจากนี้ยังมีหันยามูบายศูนย์น้มซ่อมแปลงโทรศัพท์มือถือ ทุกดุลทุกหอน้ำแน่ฝากน้ำสำหรับท่านผูฟังสนใจอยากได้โทรศัพท์งามพี่น้องอันที่หลายปู่หลายคนวันสันเดย์ือว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับโทรศัพท์หน้าจอแตกเบ็ดเสื่อมอย่างไรอุปกรณ์เสริมต่างๆการสมัครมาเลือกมาหามาใส่บริการใดพี่น้องสำหรับผ่านไนท์มบายต่างยูแคมเส้นทังเด็กที่13ต้องน่าปุ๊กห้องเมืองสนะสมบูรณ์พี่น้องดอว่าโทรสอบถามเพื่อนไดทีไม่เด็ก0ูงสเก่า หกหนึ่งหดหาเดอร์ไม่เด็กศูนย์สามศูนยเก้าหกหนึ่งหนนานอกจากนี้ยังมีศูนย์ร่วมพันใหม่อีกนั่งบุญจันทร์น้ำพร้อมที่ก็มาสนับสนุนรายการของพวกเข้า,าฝากน้ำพี่น้องสหรับทันผู้ฟังอยากได้พันใหม่งามพี่น้องบอกว่าจะเป็นพันใหม่ประดับหรือว่าพันใหม่ปลูกให,ใ,หให้บางให้ผลต่างๆสมัตไปเดือดไปหาได้พี่น้อง หันปตังอยู่แคบเส้นทางเด็เกที่13รักสหกเมืองสนะสมบูรณ์นอกจากนี้เพันยังหับตัวแทนจำหน่ายเดอ้อสำหรับสีแขวงผักไตพี่น้องโทรสอบถามเพันได้นำเลยบุญจันทร์คนงามพี่น้องโทรสอบถามพันได้ไงงไดที่ไม่เด็ก0 3 0 9 6เด้อไม่เด็ก0 3 0 9 6เเอาเป็นวันแล้วเนี่นี่ เดี๋ยวบอกไปว่นเปิดสายนำไม้ทักไทยสบายดีกันข้ามาไดพี่น้องพันไม้เด็กโทรศัพท์ไม้เด็ก0 3 0ย์สามศูนย์หเด้อไม้เด็ก0 3 0ย์สามศูนย์หากสนอจากนี้สาหรับ่านผู้ฟังสนใจอยากลงโฆษณาภาษาสัมพันธ์เกี่ยวกับสินค้าหางหันผลิตภัณฑ์ต่างๆงานบุญงานสินงานประเภทนี้ต่างๆอยากให้นทั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงคืนเ m ฟเอ็มคืนเกากเฮมิเกิเป็นส่วนหนึ่งเพื่อประกอบส่วนในการลงโฆษณาภาชาสัมพันธ์สวย่านผู้ฟัง สมัรถทดสอบทมได้พี่น้องสมัรถทดสอบทำได้ที่ไม่เด็กศูนย์สองศูนยหาแปดย์หกหาหนึ่งหนึ่เด้อไม่เด็กศูนย์สองศูนหาแปย์หกหาหนึ่งหนึ่ โตกับคำวาไมพี่น้องหนึ่งสายดุดไปแล้ววาจันอ้ยโตก็มาก็เวนับสายสิวะดีอวเนาะโตกับคำาพี่น้องที่ไม่เด็กศูนย์สาศูนย์าฮะแปดโต6 2ปกดเออไม่เด็กศูนย์สามศนย์อาฮะแปดปดเนาะขออนุญาตทำสายหนาไหมสบายดีโดยสบายดีฟักพฟังอย่างน้อ ฝากเป็นหยังนอแม่มาออลเฝากไปทางไหนเนี่ยแม่โทือคักฝากไทงไหนมโทบาเดาเนอเซ้ยเมิกนเเซ้ยเมิกน Bem, be, be แม่เวียงพร้อมพปรสายด้อสายน้ำน้อจ้าวโปเบนน้ำผอมน้อทั้งหลายอีกแม่โบขนแม่ก็ผูน้ำจ้าวจ้าวจ้าว ขอว,วันทานลัเนะาะกระจ้พอคอมดเด้อพอคอมน้ำแน่กจาพอคอมคอมเด้อเจ้าดีใจที่เจอแกมาพื่เนืเจ้าเ <ๆ S 1> จ้าดยแกเจ้าสบ,บายดีเดี๋ดยวฝากห้เดอ้อ จากทาั้งเมียท้อพี่นอ้องขอผลงานงเสียงเพิงเมียกองหลอนเนยเด้อสันติเดี๋ยวจัดไห้เดี๋ยวจัดไห้พี่น้องเพิ่นว่าฝากไปตามเพิ่นว่าแล้วสันต้อ่าเบียกสายหนึง่งพี่น้องสบายดีอัไรเป็นอะไรี่น้องเพื่อนนะพี่น้องปังเก่งอย่างนนเนาะต่อยค้นจูปากสันติ rằng này đây nè thang máy cọ bắn nhang cọ bắn tụm lăn bắn thùng hang thùng hang nọ nhắn cheing đi bộ thang bắn thùng hang hẳn ah thùng hang mương tùm lan nọ men bỏ mương ta ôi แ,แขวงยังเกาะแ,แขวงสลาวันน้อฝากไปทางไรเพียงนี้น้อฝากให้ตามคู่สุดคือว่านี่ละเจ้าเจ้าเจ้าเดี๋ยวฝากเด้อะดูเบา,นเนา,ย,บายังก่อกู้มานี่เดี๋ยวปัดนี้เบาหน่อยเบาหน่อยน้อโดยเดี๋ยวจะถ่ายเดี๋ยวจะถ่ายสบายดี จากข้างเบาน้อยพี่น้องบันยังกอาบบาันทงห้างกำลังไดนยินซื้อบันคนบัดนี้ <c oughs> บันทงห้างเมืองตาอวยแขวงสารวันรผลนหนวาสันผู้ยสัญญาณเจงดีได้บา่าไปวอนทางนั้นวาสัน <c oughs> ขอบใจเดอ้อที่ให้เกียรติทับฟังขึ้นสถานีของพวกเ้าพี่น้องขื้นควมทีขึ้นเก .2 าิบกสองมีเกิดฝากน้ำพี่น้องฝากติดตามมานับกันไปหลายๆพี่น้องสำหรับทันผู้ฟัง อยู่ไกลอยู่ไกลกันโทรมาหากันแนบางทีพอได้หูว่าโอ้ยสัญญาณหอดสแนวว่าสันเดออาเบียกสายหนึ่งพี่น้องสบายดีสดีฟังเพลงอย่างนอฮันตี้คือว่าจังสันนนะบัดนี้เอ้มันมีมันมีสู่ไปตั้งไหนแต่บัดนี้ ฝากเรื่อฝากปทังนงลุกลมเมือสามแหนในเรือให้ไปก่อปราจนงลกแห่ท่แห่ัวแน่งขมืเอฝากไปหาแหน่ท่าแหน่งขมือแน่งบัวันน้นเลยน้อยสาวจี้าเบาทัดน้ำแน่ทั้งไหนแดดพนนื้นหันเลยจักรวาลยงามในเด้อเออไอท่อข้ามนีลยเลย พอวันธาน้ำน้อคอมแน่ันตี้พอคอมน้ำ <c ười> เออารัดบัีพ่อเจ้าสารบัติบันเหลาน้ำน้อเอเจ้าเออมลองจัน,ลน,ออนทะลาน้ำพร้อมเออ,เอาว่าหเ,เอาวิ่งกเบาายด้อาวงเบาสสายทั้งไหนเดเออา มันเลาเนาะด้วยอืมสันติแมบปพันตี่เมแรงนี่เมชิกาดยดด้ดดดยเดฝากให้ด้ยเมเ้อจะสบายดีอยู่ดีมีแห้ง จากทั้งเมซิกาพี่น้องผัวมีสูวาสันเพ่งบอกวะวายเดี๋ยวบ่าวไปวอนเปิดให้เด้อสำหรับผลงานเสียงเพ่งขอกขันขมาเอาเป็นว่าอ่าไปฟังผลงานเสียงเพ่งตามคำขอ,ขอก่อนเนาะอ่าบาว่าจะเป็นผลงานเสียงเพ่งเมียกองหลอนแน่พี่นอ้องเมียกองหลอนในผลงานเสียงเพ่งยังอ่า เมียกองร้อนเล่นอย่างแนบปดนี้หัวมีสูนต้อยก้นจูบปากพอม <c oughs> จากทั้งเบาหน่อยทั้งเมืออ่อตะอวยผนให้พี่น้องอ่ะจัดไปมลมลนน้ำกันเพื่อตอบสนองเป็นกำลังแห้งกำลังใจให้ก่ย่ฐานผู้ฟังเพราะว่าจะนังผักผ่อนือว่ากำลังสูงเบียกสูงงานในขนาดนี้พี่น้องจักสามผลงานเสียงเค้งเนาะแล้วจังมาโอร่มกันในระยะถ่ายสุดสุดท้าย เดี๋ยวเปิดไฮเดอร์ทัดปูฟังครับฟังผ่านเบสพี่น้องเดี๋ยวบ่าวไบบอนเปิดไฮ